นะยกตัวอย่างเช่นความเคยคุ้นสมมติว่ามีแม่ชีที่สมมติบอกว่าเออเนี่ยชอบดูซีรีส์สมมติแล้วก็เคยดูซีรีส์มาหนึ่งทุ่มตรงติดซีรีส์แล้วก็ดูซีรีส์ตลอดเลยมีกิเลสหนึ่งครั้งหนึ่งดูเย็นก็หนึ่งทุ่มดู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 ปุ๊บมันก็ไปสองแล้วเกิดความเคยคุ้นมันเป็นช่วงเวลามันเป็นสัญญาณเตือนเลยหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มดูหนังดูซีรีส์หนึ่งทุ่มดูซีรีส์มันจะเป็นความเคยคุ้นในความเคยคุ้นตรงนี้เขาเรียกอนุสัยอนุสัยมันก็เป็นกามราคานุสัยสังโยชน์ตัวนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องกามราคะนะถ้าเป็นมิติของสังโยชน์คือกิเลสที่มันหน่วงจิตมันจะหน่วงจิตเลยแค่สมมติกำลังทำกับข้าวอยู่เฮ้ยหนึ่งทุ่มยังไงเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์แล้วมันหน่วงจิตล่วงเลยแทนที่จิตจะผ่องใสถูกกามดึงฟุบล่วงเลยนี่มันเกิดความไม่คุ้นทีนี้มันหมักยมหมักอะไรใส่ลงไปเยอะๆมันก็เน่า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 ถึงตาหูจมูกลิ้นกายรูปรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเน่าเฟะเลยแล้วมันดันลงมาเพียบเลยดันลงมาเป็นอุดเน่าเลยมันหมักไว้เยอะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแก๊สที่มันหมักหมมอยู่ประมาณมันเป็นกามาสวะเนี่ยที่ไปดูเกี่ยวกับพวกสิ่งบันเทิงต่างๆแล้วที่ว่างมันจะดันเรื่องซีรีส์เนี่ยมาเรื่อยๆสงสารสติบ้างนะโยมสติเนี่ยมันไล่จัดการไม่ไหวเลยนะปึ้งขึ้นมาเอ้าเฮ้ยดับแล้วมันก็ดันขึ้นไปกลายเป็นนิสัยคนติดซีรีส์ไปเลยข้อห้าไประดับห้าจากอาสวะเป็นนิวรณ์ระหว่างวันนั้นเรื่องซีรีส์มาเพียบเลยแล้วสุดท้ายมันเข้าสู่ข้อที่ห้าแล้วกลายเป็นคนติดซีรีส์ไปเลยถ้าโยมปรารถนาที่จะจัดการทุกข์ในใจโยมก็รู้การทำงานแล้วก็จัดการเหตุหลงนั่นเอง